ชื่อร้านเดือนโต๊ะเดียวแสดงว่าพี่ต้องชื่อเดือนใช่ค่ะแล้วก็ต้องมีโต๊ะเดียวมีโต๊ะเดียวสี่อันนี้อันนี้นี่พี่ดักโอ้ยอาหารทะเลต้องเรียกว่าเป็นทะเลพื้นบ้านแล้วกันเดี๋ยวลองหมึกหน่อยฮะอืมโอ้ยเต็มคำเลยมึงเนืข้าวเขอร่อยนะเนี่ยคลุกข้าวเลยค่ะแล้วก็กินกับต้นหอมมากเลยโอ้ยเดี๋ยวนี้กูต้องมีคนสอนแดกแล้วเห็นไหมเนี่ยพี่เดือนเขาเก่งมาก เดือนโต๊ะเดียวนะครับฟังไม่ผิดหรอกใช่ไหมเพ่ไม่ผิดค่ะชื่อโต๊ะเดียวค่ะชื่อร้านเดือนโต๊ะเดียวสแสดงว่าพี่ต้องชื่อเดือนใช่ค่ะแล้วก็ต้องมีโต๊ะเดียวแต่ก่อนมีโต๊ะเดียวเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เพิ่มให้เผื่อลูกค้าบางทีลูกค้ามาจากเชียงใหม่เชียงรายอย่างเงี้ยถ้าเกิดมาเซอร์ๆๆไพรส์แม่ค้าแล้วไม่มีที่นั่งก็เลยเกรงใจลูกค้าเหลือกี่โต๊ะตอนนี้ตอนนี้เป็นสามโต๊ะสามโต๊ะเดือนสามโต๊ะเปลี่ยนชื่อร้านตรงข้ามนี่ก็เป็นทะเลทะเลค่ะ อันนี้ทะเลเอ่าวไทยค่ะอ่าว<อ>ไทยตอนในค่ะเรา<ม>อยู่หัวกอไก่ค่ะตรนนี้เขาเรียกว่าอะไรครับพี่ชายทะเลบางกระเจ้าค่ะบางกระเจ้าก็จังหวัดสมุทรสาครค่ะอ่าออกมาจากกรุงเทพไม่ไกลใช่ค่ะร้านเดือนตัวเดียวนี่ก็คือแต่ก่อนพี่ทําอะไรมาฮะอ่าด้วยเราเป็นชาวประมงก,มก็หาปูทะเลขายส่งตลาดตามทั่วแล้วทีนี้เกิดมามีปัญหาการที่ว่า การเดินทางและการกดราคาบ้างเราก็เลยตั้งร้านขายหน้าบ้านเลยเพราะบ้านเราอยู่ติดถนนเสร็จแล้วอ่ะตรงที่บ้านอ่ะเป็นที่ประชุมของกลุ่มประมงพื้นบ้านาที่หาอะไรกันขึ้นมาก็เอามาทํารวมกันเนี่ยค่ะอ๋อก็อเ,เลยได้วัตถุดิบมารวมกันตรงนี้ใช่ค่ะแล้วก็เลยปรุงอาหารซะเลยลูกค้าที่ซื้อปูอยู่ประจำหิวข้าวมาเที่ยวแถวนี้ประมาณหกโมงเย็นแล้วหิวข้าวทำอะไรให้ทานหน่อยอ๋อก็คือง่าย แต่ก่อนเราขายวัตถุดิบใช่แล้วคนที่มาซื้อเขาก็หิวเราก็เลยทําให้กินเลยใช่ค่ะก็เลยเป็นที่มาที่ไปเขาเป็นคนตั้งชื่อให้เองด้วยว่าเป็นเดือนโต๊ะเดียวเ,เพราะเราก็ทําเสริมงี้ทําเสริมงี้เลยเปิดเมื่อกี่ปีและก็ประมาณ17ปีได้แล้วค่ะ17เปี ก็มีโต๊ะเดียวเนยนะเพิ่งมี3มโต๊ะไม่นานนี้เพิ่งไม่มี3โต๊ะประมาณก่อนโควิดนี่แล้ค่ะเพราะว่ามันเป็นโต๊ะทํากันบ้านเด็กนักเรียนด้วยที่มาชุมด้วยก็เลยมาแยกแบ่งให้ลูกค้าได้แล้ววัตถุดิบแถวนี้ก็คือเอามาจากทะเลนี่แหละมาใช่ค่ะก็ส่วนหนึ่งมาจากเอาไทยเนี่ยนะใช่ค่ะส่วนหนึ่งเราหาเองด้วยปูหรอปูนี่มาจากไหนป่าชายเลนนี่ค่ะอ๋อป่าชายเลนตรงนี้มีหลายไซส์เลยหลายไซส์ค่ะมีทั้งปูไข่ปูเนื้ออันนี้เป็นปูท้องหลังอ่ะ ใช่ค่ะอันนี้ปูทองหลางตั้งแต่ไซส์เล็กเนี่ยนะฮะไซส์เล็กค่ะอันนี้จะเป็นปูสองกระดองอ๋อสองกระดองนี่มันดูยังไงนะพี่สีขุ่นๆค่ะอ่านี่อันนี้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 แบเดี๋ยวอันนี้ไม่มีก้ามอันนี้ปูกระเทยอ๋อปูกระเทยอันนี้ก้ามมันสลัดหลุดเพราะหามาไงสลัดหลุดสองกระดองนี่อร่อยนะอร่อยค่ะมันกําลังจะมันกําลังจะลอกจะลอกแล้วก็จะโตต่อไปใช่ไหมใช่อย่างนี้อย่างนี้ขายเราขายยังไงครับพี่ก็อันนี้กิโลละสามร้อยห้าสิบ อันนี้450อ่าตามไซส์ค่ะอันนี้550 650ถ้าปูไข่ใหญ่ก็จะ850แล้วเวลาไปทำทำยังไงต้องซื้อเป็นโลไปก่อนก็ซื้อเป็นโลไปก่อนค่ะอย่างปู2ตัวโลเงี้ยค่ะ650นี่นะ650ค่ะ2ตัวโลจับกลางค่ะจับกลางอย่าไปจับตรงกราฟนี่นี่อุ้ยอุ้ยเยอะอุ้ยเกือบแล้วอุ้ยเกือบแล้วมึงเกือบแล้วอุ้ยดูดีก้ามมันยังขยับได้ดูเนี่ยนี่นี่มันกระเจ็บยิ่งกว่าตอนมันปล่อยเชือกนะะค ยิ่งเราเอานิ้วแย่ไปมันยิ่งขย้ำตายแล้วนั่นวางก่อนไม่เอาแล้วนอกจากปูมีอะไรครับพี่มีปลาทูวันนี้มีปลาทูอ๋อปลาทูอันนี้ปลาหมึกค่ะอันนี้หมึกบ้านเราค่ะอันนี้หมึกตรงชายฝั่งบ้านเราอันนี้เป็นหมึกไข่ค่ะอันนี้หอยพิมพ์แดดเดียวค่ะเอออันนี้หาก,กินยากอยู่นะเดี๋ยวตื่นเร้าจะเอาหมอคางดําค่ะไหนอ่ะปกติแล้วอ่ะคือเราจะทําปลากระบอกแดดเดียวและพอหมอคางดํามาเมื่อ ตอนลงทะเลที่เราเจอประมาณสามปีที่แล้วฮมันมาจากน้ําจืดมาลงทะเลเลยเหรอใช่และเราอ่ะก็เลยเอามาทําแดดเดียวขายกินกันมั่งอะไรกันมั่งน,นี่แล้ทำมานานแล้วเหรอค่ะอ๋อเหรอคือต้องบอกว่าปลาที่ไม่สมควรไม่สมควรให้ส่งเสริม,มแต่ก็ต้องกําจัดแต่กําจัดถามว่าจะหมดไหมมันไม่หมดปลาหมอคางดำเนี่ยกระดูกมันแข็ง เนื้อมันได้น้อยน้ำหนักมันน้อยอมันทำการตลาดอะไรไม่ได้หรอกนอกอจากกินเองออแต่เราก็มันก็เยอะเนาะใช่ค่ะมินั้นเดี๋มันก็ต้องกำจัดมันหน่อยใช่ใค่ะเดี๋ยววันนี้เราทำเมนูอะไรดีครับพี่มาที่นี่ต้องสั่งอะไรอ่ะหลักๆเลยอันดับหนึ่งถ้าเป็นซิกเนเจอร์ของร้านก็ปูผัดพริกเผา เพราะว่าเราใช้พริกเผาของกลุ่มแม่บ้านของกลุ่มแม่บ้านที่ผัดพริกเผาต้องใช้ปูเนื้อหรือปูไข่ดีครับได้หมดค่ะแล้วแต่ลูกค้าจะชอบล้แต่ลูกค้าก็ซื้อวัตถุดิบไปแล้วก็มาทําทํานี่เสียค่าทําอีกไหมถ้านึ่งเรานึ่งฟรีแต่ถ้าเป็นพวกพวกผัดพวกทอดอะไรนี่ก็คิดเริ่มต้นแต่ก่อนเริ่มต้น50บาทตอนนี้น้ํามันขึ้นเลยต้องเป็นร้อยหนึ่งอ่าเป็นร้อยหนึ่งก็คือคิดเพิ่มนิดนึง เพราะว่ามันมีต้นทุนเพิ่มขึ้นมาใช่แต่ใครจะซื้อเป็นเป็นใบก็กลับไปกินได้ไม่มีปัญหาไม่พอใจก็ปรุงเองได้นะคะฮะปรุงเองได้ด้วยเหรอค่ะโฮ้ยให้ทำเลยใช่ค่ะทำเองเลยค่ะโอ้รสชาติแล้วแต่เลยค่ะให้พี่ดีกว่าก็มีปูผัดพริกเผาปูผัดพริกเผามีอะไรอีกมีปลาหมึกผัดกะปิเพราะกะปิเราทําเองหลักๆแล้วเราทําอาชีพคือ ก็ปีอยู่แล้วก็ปิหาตัวเคยมาทำกะปีเคยคือกุ้งเล็กๆอ่ะใช่ค่ะก็เนี่ยห้องเนี้ยห้องก็ปีเลยค่ะนี่นะใช่ค่ะโอ้ใช่นั่นไงเต็มเลยหม้อเบลเลอร์เลยถังเบลเลอร์เลยอ่ะแล้วมีอะไรครับพี่ก็อ่ามีปลาทูจะทานปลาทูอะไรดีต้มส้มไหมเอาเอาเอาต้มส้มต้มส้มแล้วก็ไอหมอขังดำขังดำทอดนี่ก็เยอะนะพี่กี่คนต้องถามว่ามี่สี่คนมาสี่คนวันนี้เอาเนี้ยเอาเนี่ยเอาตัวใหญ่สุดเลย ตัวใหญ่สุดเลยสองตัวโลสองตัวโลสองตัวโลผัดพริกเผาผัดพริกเผาทักตัวหนึ่งอีกตัวนึงทำไรอีกตัวหนึ่งอยากทานอะไรคะมีผัดผงกะหรี่มีแกงอ๋อมีหมดมีหมดแล้วแต่พี่เลยค่ะแต่เลยว่าจะทำอะไรแต่เราไม่ไม่มีผงชูรสนะคะอ่าไม่ใช่ไม่ใส่ผงชูรสค่ะเราเล้นวัตถุดิบอย่างเดียวรสชาติของวัตถุดิบมีรสชาติหอมหวานแค่นั้นะงั้นเดี๋ยวผมเอาสองตัวนี้ไปผัดแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวเอาลองเอากระเทยไหมเออเอาเอาเนื้่มีกระเทยใหญ่อยู่ตัวหนึ่งนี่ย อันนี้ก็เธอใหญ่นี่ก็เธอใช่ไหมมีกระเทยใหญ่เอ้ยนี่นี่นี่กระเทยใหญ่อยู่ไซนี้อยู่ตัวนึงเนี่ยเออนี่รู้จักไหมกระเทยกระเทยเป็นไงพี่ไหนเล่าให้ฟังหน่อยกระเทยก็คือเป็นปูตัวเมียนี่แหละค่ะแต่ภาษาของชาวบ้านชาวประมงเขาเรียกปูกระเทยเพราะว่าเขายังไม่รู้เพศว่าเขาจะเป็นปูไข่หรือว่าเป็นปูตัวเมียต่อไปพอเขาจับคู่กับตัวผู้แล้วเนี่ยเขาก็จะกลายเป็นปูไข่ก่อนที่เป็นปูไข่เขาเรียกปูกระเทยสองกระดองเนี่ยสองกระดองเอานึ่ง สองกระอดองหนึ่งอ่าเอาสักโลหนึ่งได้ค่ะบนี่อสองกระดองอร่อยอันเดี๋ยวไปทำดีกว่าทำดีกว่าไป <ฮะ S 2> พี่ไป,ไปเราเอาวัตถุด,ดิบไปทำดีกว่า เต็มโต๊ะบางเมนูใช่ค่ะแต่ถ้วยใหญ่นะเนี่ยอันนี้ครึ่งครึ่งกิโลครึ่งโลอย่างนี้อย่างปลาหมึกแงก็ครึ่งกิโลครึ่งโลไอปูนี่โลนึงปูโลนึงปลาโลนึงไอคางดำเนี่ยนะโอ้โหผมไม่เคยไม่เคยกินเลยนะแต่ว่าพี่บอกว่าน้ำจิ๋กับน้ำเค็มเนื้อไม่เหมือนกันเนื้อไม่เหมือนกันค่ะระวังก้างก้างมันแข็งหน่อยงกระดูกเขาจะแข็งมันก็คล้ายๆปลาหมึก ว่าเนื้อมันก็ไม่ได้เยอะมากอือเหลือระหว่างนี้อือร้อนนี่สองกระดองให้ผมหน่อยนะพี่นะมหนบอกมีอาวุธมาด้วยเหรออันี้ค่ะอาวุธอาวุธคือประจาโต๊ะประจาโต๊ะให้ลูกค้าเลยแต่ก่อนลูกค้ามาบอกทําไมไม่มีที่หนีบมาเออแล้วบางคนหนีบไม่เป็นอืก็เลยใช้แบบนี้ดีกว่าเออเดี๋ยวผมเอาหมึกด้วยระหว่างนี้ให้พี่เดือนเขาแกะให้ โอหมึกเอ,อันนี้ผัดกะปิกะปิก็กะปิที่นี่เลยอุ้ยอันนี้เปลือกเขาบางเห็นปะถ้าปูทะเลปูกุดดินเลนดีของสมุทรสาครทําไม้องเปลือกบางอืใช่ถ้าปกติเปลือกมันจะหนาน้ําแกะยากใช่ันไม่เหมือน,อน,นปูม,มา้าปูม,มา้ามันแกะง่ายกว่าอขอบคุณครับพี่อืมอืมห,ห,หวานอือได้ทุกส่วน นี่เขาสองกระดองเอ้ที่เขียวๆนี่อะไรครับพี่มันมันค่ะมันนะอันนี้มันจะเป็นสองกระดองใช่ไหมใช่ค่ะมันเพิ่งลอกเพิ่งลอกเห็นว่ากระดองเนี่ยอันนี้คือกระดองเขาเนี่ยดำๆเนี่ยนะใช่ค่ะอืเดี๋ยวเอาตรงไหนก่อนดีได้หมดเลยค่ะได้หมดเลยนี่ก็บีบนี้ครับแล้วพี่ก็นี่ชุบก็จะได้อ่าเอาละไดเต็มเต็มละมา ไม่ต้องทุบแรงเดี๋ยวกระจายอาหารทะเลต้องเรียกว่าเป็นทะเลพื้นบ้านแล้วกันใช่ค่ะนะอันนี้เป็นทะเลพื้นบ้านเป็นประมงพื้นบ้านที่อยู่กับป่าชายเลนที่เป็นดินเลนร้อยเปอร์เซนต์โอ้โหไม่ต้องกินซีฟู้ดเลยอันนี้อนี้ไซส์เล็กนะใช่ค่ะนนี้โลเท่าไหร่นะเพี่อันนี้นะนนโลสา,ามร้อยห้าสิบสามร้อยห้าสิบเนี่ยเต็นจานอย่างเงี้ยแล้วปูเป็นๆด้วย อันนี้เห็นบางคนเห็นคิดว่าตัวเล็กยังไม่ยังไม่ทันถึงหมึกเลยนี่จิ้มรอไปแล้วเนี่ยนี่นี่คำว่าสองกระดองตอนนี้นี่นี่เห็นไหมนี่มีกระดองใช่หนึ่งกระดองก็คือเปลือกนี้ใช่นะแล้วก็ข้างในอีกหนึ่งกระดองไอ้ไอเปลือกหนาหนึ่งกระดองแล้ววัตถุดิบที่หายยากเลยที่แบบบางทีมาแล้วไม่มีมีอะไรเพล ช่วงนี้ก็จะเป็นหอยแข็งหอยแข็งเพราะว่าน้ํามันไม่แห้งหอยแข็งเอ้าเขาไม่ได้เลี้ยงในวังกันเหรอแถวเนี้ยเป็นหอยแข็งธรรมชาติเลยถ้าเป็นที่ร้านเราอ่ะจะเป็นหอยแข็งธรรมชาติอเป็นหอยแข็งจากนี่เลยเพราะว่ากลุ่มชาวประมงอ่ะกลุ่มเรือเล็กของเราเนี่ยจะเป็นถีบกระดานเก็บหอยแข็งล้วงหอยพิมพ์หาแมงดาแถวเนี้ยเหรอใช่ค่ะหาแมงดาบางทีหน้าเมงดาก็ได้แมงดาอหน้าพึ่งก็ไปตีพึ่งน้ำพึ่งสมม่ค่ะ อาน้าจิ้มลาดนี่สองกรดองก็คือต้องมีเปลือกมันเนี่ยพี่เดือนเปิดกี่โมงคะเนี่ยปกติก็ปกติก็เปิดแต่เช้าอยู่แล้วเพราะเราหาเองด้วยอะไรด้วย,ยแต่ถ้าเปิดครัวเปิดสิบโมงปูพวกน,นี้ยที่เริ่มต้นที่จากการมาเป็นเดือนตัวเดียวเนี่ย,ยก็การไปรวมกลุ่มหาปูกันบ้างแล้วไปหาขายไม่ได้ก้ามหักบ้างอะไรบ้างก็มาผัดรวมกินกัน,น,น,นเย็นๆเงี้ย ลูกค้ามาเห็นอ้าวทำกับข้าวได้ด้วยเหรอขายไม่ได้ก็คือว่าปูไม่สวยปูไม่สวยเขาก็ไม่ซื้อกันคือซื้อแต่ราคามันกดราคามันถูกพูดง่ายๆกินเองดีกว่ากินเองดีกว่าทำไปทำมาก็เลยขายจริงจังเลยค่ะแต่เราจะเน้นวัตถุดิบ แล้วรู้ว่าวัตถุดิบตรงนี้มาจากไหนวัตถุดิบปูนี้มาจากตรงไหนตำบลไหนพื้นที่ไหนดินเค็มแค่ไหนเราต้องรู้ถึงนั้นไม่เหมือนกันใช่ไหมเพ่ไม่เหมือนค่ะถ้าเป็นอย่างมาในวังบางวังที่น้ำเกิดแก่คือน้ำเค็มจัดรสชาติปูก็จะเค็มอืมอืมลวนี้ไม่เค็มนะนี่หวานอันนี้เป็นจากทะเลช่วงนี้น้ำทะเลจืดแล้วน้ำทะเลไม่เค็มจัด อ๋อมีช่วงน้ำทะเลจืดด้วยเหรอก็เป็นช่วงฝนตกชุกโอ้โหอินไม่ทันเลยอันนี้ไข่อันนี้ไม่ใช่ไข่อันนี้มันมันมันมีมันสีสองสีเลยสีเขียวด้วยสีเหลืองด้วยอันนั้นเขากินสาหร่ายมันเลยสีเขียวแต่อันเนี้ยกอเขาเป็นสีเหลืองอยู่แล้วอ่านี่อันนี้ความแน่นจัดเขาจะลอกอยู่แล้วอืเนื้อมันจะหอมหวานเห็นเปล่าปูทะเลต้องเป็นอืไม่เหมือนปูม้าถ้าเป็นปูม้า ก็จะเป็นปูม้าวังืวังก็ต้องเลือกวังวังที่น้ําแก่จัดไหมถ้าน้ําแก่จัดก็ไม่อร่อยอ้าวแก่คืออะไรอะ่ะน้าเค็มจัดน้ำเค็มจัดเดี๋ยวลองหมึกหน่อยฮะอือือมีไข่ด้วยยังไงคะกะปิอร่อยก็ปีอร่อยค่ะอันนี้สูตรโบราณคะ่ะสามารถ คุกข้าวทานได้กะปิเปล่าๆคุกข้าวทานได้เลยอุ้ยพี่ใจเย็นใจเย็นร่วงเลยเฮ้ยเอาไม่เอาไม่จะเอาปลาทูมันจะกลายเป็นเต็มจานนะเนี่ยโอ้ยหมึกตัวหนึ่งก็เต็มเต็มข้อเลยนะของเนี่ยแต่กะปิอร่อยปิไม่เค็มมากกำลังดีเลย คืต้มส้มนะไพี่ใช่ค่ะไม่ได้ชิมนะคะปรุงแต่งรสชาติออกหวานหวานเปรี้ยวๆอ่อนๆกินสบายเลยกินเป็นซุปได้เลยเนี่ยใช่ค่ะคือไม่ดันเกินไปอ่ะบางทีมันดันดันเปรี้ยวเกินไปโอ้โหไม่ไหวอันนี้กินสบายๆนี่พี่ก็ไม่ใช้ไม่ใช้ผงชูรสทําไมถึงเลือกไม่ใช้ผงชูรสครับคือด้วยความที่บ้านไม่เป็นไม่กินชูรสอยู่แล้วและทําจะคัดเลือกวัตถุดิบอย่างต้มส้มเนี่ย กะปิต้องดีน้ำตาลมะพร้าวแท้ๆน้ำตา,ตาลต้องดีน้ำมันหอยก็มีชูรสอยู่บ้างแล้วเราไม่จำเป็นต้องไปใส่เพิ่มอ่าใช่ไม่จำเป็นต้องไปปรุงแต่งอะไรเพิ่มเมติมเพราะว่าไอ้พวกซอสอะไรต่างๆที่เราเรามาปรุงเนี่ยมันก็มีชูรสอยู่แล้วใช่ค่ะเขาใส่มาแล้วก็ไม่ต้องไปเพิ่มอ่ะใช่ายๆไม่ต้องไปเพิ่มแล้วพ,พี่ก็อยากให้มันแบบว่าของมันวัตถุดิบมันคือสวัตถุดิบด้วยอแล้วใช่ให้ชิมเรื่องวัตถุดิบมากกว่า เต็มคำเลยมืมแล้วก็กินกระเทียมตัดไปหน่อยอพอกินกระเทียมตัดไปมันจะไปลดคละะลอเลสเตอรอลส่วนหนึ่งเป็นอสมอเลยต้องเน้นเรื่องสุขภาพจะเป็นเมนูสุขภาพผมไม่กลัวแยอะคอเลสเตอรอลเขาเลดสเตอรอลมากเป็นที่หนึ่งใช่ไหมคะเป็นอยู่แล้ว <laughs> เป็นแต่ว่าเราก็ต้องดูแลตัวเองไงใช่ค่ะแลผมก็ดูแลตัวเองเยอะอาหารหนึ่งมื้อเนี่ย ใอ้เวลาย่อยอย่างน้อยเนี่ยมันสองชั่วโมงถึงหกชั่วโมงเขาบอกว่าเวลากินอาหารไปนเนี่ยก่อนที่คุณจะนอนเนี่ยคุณต้องย่อยไปก่อนสอักสี่ชั่วโมงคือกินปุ๊บนอนปั๊บเนี่ยรับรองกดไหลย้อนทาหาแล้วเดี๋ยวมันจะตามมาเรื่องโรลคลำไส้ไม่ย่อยอะไรโอ้โหใช่ค่ะไปยันกระเพาะเป็นแผลหรืออะไรเงี้ยมันจะลามไปเรื่อยแล้วสุดท้ายนะถ้าคุณเป็นแล้วคุณไม่รีบรักษาต่อไปจะเป็นมะเร็งนะครับเรื่องแบบนี้มองข้ามไม่ได้ เดี๋ยวอ่ะียังไม่หมดโอ้ยตายแล้วกูยังมีอยู่นี่เลยพออ๋อโหพี่ดูกินเผื่อเลยมีคนแจกให้นี่ฮะพริกเผาก็พริกเผาชาวบ้านเท่านี้ใช่ไหมฮะใช่ค่ะอันนี้แจกให้แล้วบางส่วนด้วยการเลอเลยอันนี้ก็สบายสบายอันนี้โลเท่าไหร่นะพี่อันนี้จะอยู่หกร้อยห้าสิบหกร้อยห้าสิบค่าทำร้อยหนึ่งค่ะก็เป็นเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ดร้อยห้าสิบถือว่าราคาถูกมันตามน้ําหนักค่ะราคาชาวบ้านอ่ะ บางบาทีลูกค้ามาก็แค่ปูจานนึงไข่เจียวจานนึงแล้วก็เข้าเปล่าสองจานสองคนพอแล้วอิ่มยังเบผื่อต้องห่อกลับด้วยใช่ใหญ่นี่สองตัวให้ไหมเนี่ยใช่ค่ะอืมโอ้ยนี่กรส่งปีกจังเลยอันนี้อร่อยออกหวานๆอ่อนๆเดอร่อยนะมันมีเคล็ดลับตรงที่ว่าหนึ่งห้ามทิ้งเลือดโปโูห้ามทิ้งเหรอหมายถึงไง ต้องใส่เลือดปูไปด้วยมันจะหวานมันออกรสชาติเห็นปะกินเนี่ยจะมันมันนัวๆขูดเลือดกับปูเนี่ยนะไม่ใช่ไม่ใช่เลือดปูมันมีตรงไหนก็เวลาทํามาแล้วอะปูสดอะเลือดปูมันจะออกมาเองออกมาเองถ้าไปแกะออกมามันไม่เห็นไม่เห็นรอกเดี๋ยวถึนบอกมันยากขูดเลือดกับปูเนี่ยต้องกินมือนะอาหารทะเลอะต้องกินมือมันไม่สะใจ เนื้ออย่างปูเนี่ยเนื้อมันอยู่ตามซอกตามซอยตามเลยหึห <c oughs> ตายแล้วนี่ยังขาดเมนูหอยนเพราะบางทีก็ต้องบอกว่าที่ร้านอ่ะแล้วแต่ฟุกบางทีก็มีหอยแมงปูขึ้นมาหอยแขง็งหอยนางรมแล้วแต่ฟุกก็คือว่าแล้วแต่เขาจะหาอะไรได้ใช่คือมีอะไรเราก็ทำมันนั้นน่ะเนอะมีอะไรก็ทำอย่างนั้น,นะคะ่ะไม่พอใจทำทานเองได้นะคะ มีฝีมือมาทำเอาเองเลยนี่แมวอ่ะกระี่าย <c oughs> <ร> <Shield> ส่วนกันเชียงเนี่ยคือส่วนที่ดีที่สุดของปูงเพราะเนื้อมันเยอะเนื้อมันเยอะมันก็เหมือนกินน่องไก่กอ่ออมะมันก็คือส่วนที่ต้องกินกับต้นหอมเนี่ยอร่อยกินกับต้นหอมไปด้วยข้าวก็อร่อยนะเนี่ยคลุกข้าวเลยค่ะแล้วก็กินกับต้นหอมอะไรเง้ยเดี๋ยวนี้คูต้องมีคนสอนแดกแล้วเห็นไหมพี่เดือนเขาเก่งมากเขาแบบเขาเข้าใจอาหารเข้าใจในสิ่งที่เขาทําอยู่ ก็อย่างกินกับต้มส้มเนี่ยต้องกินกับคู่กับปลาเค็มอันนี้นะไม่เอาอะไม่เอาอะต้องหมายกิงกับปลาเค็มเพราะแกงส้มกูเรากูเรามีไหมมีค่ะอืมนี่เชือโคตรโคตรเดือนอนาคตนี้คิดว่าจะมีสักห้าโต๊ะไหมไม่อะค่ะไม่นะแค่นี้นะแค่นี้ค่ะเพราะปกติแล้วอะโต๊ะอีกตัวหนึ่งไว้สําหรับเด็กๆทํากันบ้านกันอ้าวและอันนี้สําหรับลูกค้าที่มากันเป็นสิบ สิบคนหรือยี่สิบคนโตเดๆๆ็กๆแถวเนี้ยทำกันบ้านไม่ได้ให้ลูกนนค้านังด้วยเอาลูกลูกหลานลูกหลานแต่ถ้าลูกค้ามาแบบอ่ามาซอร์ไพส์แมคค้าก็เปิดให้ได้แต่มันไม่สําคัญอยู่ที่โต๊ะมันสําคัญอยู่ที่วัตถุดิบอืบางทีคุณฟุกมาคุณมาแบบไม่ได้นัดไม่ได้ล็อกวัตถุดิบไว้คุณก็อดไม่ได้บอกลูกหน้าใช่แต่ก็ต้องบอกว่าฟุก มีตามที่มีบางทีมีปูสองตัวมีปลาตัวหนึ่งปลากระพงตัวละห้าโลสิบโลอะไรเงี้ย<ม>คุณก็ทานปลากระพงอย่างเดียวอ<ม>ืแต่ว่าปลากระพงอย่างสมมติปลากระพงห้าตัวเนี่ยทําได้ถึงห้าเมนูใหญ่เหรอจ๊ะประมาณเนี้ยค่ะ<ม>ทําได้ห้าเมนูนี่พี่ต้องขายยกตัวเหรอขายยกตัวค่ะพี่เปิดทุกวันไหมเนี่ยทุกวันค่ะทุกวันไม่มีวัสถุดิบทําไหมก็ไม่ต้องเปิดแต่สามารถทุกวันแล้วมันก็ ก็ไม่ถามว่ามันไม่มีวัตถุดิบมันมีทุกวันน่ะเออแต่มีมากมีน้อยมากมีน้อยแค่นั้นเองบางทีก็ไม่ไม่มีปูเมียบางทีก็ไม่มีปูก็มีแต่ก็ถามว่าไม่มีเลยไม่มันก็ไม่ใช่เวลาที่ลูกค้ามาบางทีเวลานั้นไม่มีแต่พอลูกค้ากลับไปชุบก็มีคนหิ้วมาตัวหนึ่งบางทีเนี่ยตัวเล็กแค่นี้เขาก็เอามาแลกเป็นค่าขนมไปแล้วอ๋อตองที่เจสิบบาทเขาก็ได้ค่าขนมไปแล้วสบายสบาย เราก็รับซื้อหมดชาวบ้านแถวนี้เราจะขายได้ไม่ได้ไมันรู้แต่ก็เอาไว้ไอ้นี่อย่ากันให้เขาแลกข้าว้นเดหรือมีคนมาเยอะแยะแล้วพี่จัดก,การไหนต้องรอนะก็ต้องรอค่ะเลิกกี่โมงอ่าแล้วแต่ลูกค้าจะกลับเลยค่ะงั้นเลยหละเคยมีอยู่สูงสุดก็คือเที่ยงคืนค่ะเขานั่งทําอะไรครับกินเหล้า<อ>ก็คงไม่มีใครแดกข้าวแล้วครับตอนนั้นหล่ะก็คงย่อยไปนานแล้วเออเห็นไหมเนี่ยกินเหล้าก็เป็นเหตุผลหนึ่งของการเป็นกดไหลย้อน อันนี้เรื่องจริงนี่ผมผมมาแนะนําโฆชนาบําบัดนี่ของผมเองผมเองไปลองดูน้องจีฟอร์มูล่าว่าจะเป็นยังไงกินหมดนล้วนาคก,กู้อบน้ำพริกเผาชอบนี่ครูไม่ต้องพูดเลยอันนี้ <ผม S 2> สำหรับลูกค้าประมาณหกคนเอาสักกามสิคือนานๆมันจะ,ม,นจะมันจะมาแบบนั่งอย่างเงี้ยแล้วมีคนแก่ให้เนาะง่ายมิดเดียว อันี้ที่ฝรั่งเขาคีบไงเขาใช้ที่คีบนี่ของเราสมัยโบราณก็ใช้อย่างนี้เราต้องใช้อย่างนี้เลยติดบ้านกันหมดทุกคนอืมีทุกหลังคาเรือนมีเขียงสากเอ้ยไม่แน่นะสมัยใหม่เขาก็ไม่มีนะเขาใช้เครื่องปั่นอ่ะอใช่เออถ้าคอนโดไม่มีไม่มีใครมานั่งตำอ่ะปกปาบกบักนีเยอเดี๋ยวโดนฟ้องร้องอีกเออโรคสวยมันเยอะมาพูแทนหน่อย ก็เรื่องจริงโลกสวยมปนเยอะสะใจแต่เมื่อกี้น่ะคนขับรถให้ผมมาในพี่อ้วนเนี่ยหลงสามรอบนะเอ้าต้องจริงๆต้องเข้าตรงตรงไหนนะพี่ก็เข้ามาตรงปากทางเส้นพระรามสองตรงปั๊มพีทีอะค่ะครอเขาเขียนว่าเทศบาลท่าจีนวิ่งจากตรงนั้นมาสองกิโลครึ่งแล้วมาถึงซอยท่าจีนยี่สิบเลี้ยวขวาแล้วก็ขับตรงมาแปดกิโลค่ะสังเกตง่ายๆร้านอยู่ ขวามือซ้ายมือเป็นทะเลอ่าเอาอ,อีกสักตัวไหมพอพอก่อนพี่เดี๋ยวผมต้องกินเยอะไม่ได้ละช่วงนี้ต้องดูแลสุขภาพชิมเอาอิ่มอย่างเดียวอะไปไปไปมึงอะไปไปไปบูรีเออไปไเดี๋ยวมึงไปบูรี่ <c oughs> เขา,าดเดี๋ยวมันไม่หมดใช่ไหม,มแม่ก็ฆ่าแมงทิง้งไปฆ่าแมงทิ้งยังไงก็คือก็ต้องกําจัดอ่ะนี่เห็นตัวเล็กๆนี่เนื้อเยอะนันเนี่ยไปเล่นไปเนื้อเยอะค่ะอืมต้องกี่ตัวเนี่ยกี่ตัวโลเนี่ย หกตัวโลสามร้อยห้าสิบที่เป็นแบบเนี้ยเขาเรียกเลือดปูมันไม่ใช่เลือดปูอ๋อนี่เนียเนียเนียอ๋อเลือดนี่อย่างงี้นี่เองอ๋อมันไม่ใช่เลือดสีแดงแดงนี่มันไม่ใช่เลือดสีแดงเลือดเขาอาจะออกสีม่วงอ๋อแต่พอไอ้นี่ไปแล้วเนี่ยมันไ่คล้ายมันใครเขาเรียกมันแต่จริงจแล้วมันก็คือเลือดปูเออนี่แต่ถ้าลองกินมันจะออกมันๆเนาะอืม้ดเลือดปูมันเป็นอย่างงี้นี่เองเหมือนได้กินนมอ่ะอีกหน่อยมันจะเป็นเลือดกูแล้วถ้าแดกไม่เป็นเนี่ย มาจะมีตัวตัวนี้ตัวจองเนี่ยเอาอยูแล้วอุ้ยทำไมทิ้งขาไปอ่ะอ้าไหนอ่ะไม่ได้ทิ้งอย่าจะเก็บไว้กินต่อส่งปีกตลอดเลยโอ้โหเห็นกูเป็นปี่ปานขาวหรือไงนักบอลทิ้กข้าศ์ทำไมกาวส่งปีกยังเป็นจ้าอือหึหอห้ายไปเถอะพี่พี่พอแล้วพี่ขอร้องละ <laughs> คนยกมือไหว้ <laughs> ไปสวัสดีครับ <laughs>